สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับสุดยอด ตัวสวิงเช็ควาล์วครับสวิงเช็ควาล์ว ยู พี วี ซี ที่คุณภาพดีมากครับตัวนี้ในราคาที่ประหยัดสุดคุ้มครับ สวิงเช็ควาล์วยี่ห้อ S นะครับ Quality Valve and Pipe นะสุดยอดของวาล์ว ยู พี วี ซี นะครับ S วันนี้เป็นสวิงเช็ควาล์วนะครับที่มีคุณภาพดีมากๆ ยู พี วี ซี นะครับเริ่มตั้งแต่ขนาดนะครับโมเดลนี้เริ่มตั้งแต่ขนาด นิ้วครึ่ง สอง นิ้วนะครับสองนิ้วครึ่ง สาม นิ้ว แล้วก็ สี่ นิ้วนะครับแล้วก็แม็กซิมัมสุด ถึง หก นิ้วนะครับตัวใหญ่ๆบิ๊กๆกันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ราคาประหยัดครับ ใช้กับท่อน้ำไทยใช้กับท่อน้ำ พี วี ซี สีฟ้าได้พอดีพอดีเลยครับตัวนี้นะครับสนใจราคาพิเศษครับท่านซื้อสิบตัวได้ราคาพิเศษครับ